วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพนมทวน ได้เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เวลา 7:30 น.นายพิรัตน์ ราชสุภา นายอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้เดินทางมาถึงพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ณ หอประชุมอำเภอพนมทวน
จากนั้นนายพิรัตน์ ราชสุภา นายอำเภอพนมทวน ได้เข้าจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และขึ้นถวายคำนับพระบรมฉายาลักษณ์ เวลา 7:45 น.พระคุณเจ้าได้เจริญพระพุทธมนต์
สุขิตาโหหิสหสัพเพหิญาติภิภวตุสัพพมังคลัง
จากนั้นนายพิรัตน์ ราชสุภา นายอำเภอพนมทวน ได้เป็นประธานถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 10 รูป
จากนั้นได้กรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้า
อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพ
หลังจากกรวดน้ำรับพร นายพิรัตน์ ราชสุภา นายอำเภอพนมทวน ได้กราบลาพระรัตนตรัย และขึ้นถวายคำนับพระบรมฉายาลักษณ์ หลังจากเสร็จพิธี ได้นิมนต์พระคุณเจ้าบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ณ บริเวณหน้าหอประชุม ไปจนถึงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพนมทวน ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook งานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลพนมทวน กาญจนบุรี หรือ www.pnt.go.th โทร 034-579-034